ต้องง่ายที่อยู่ปอต้องง่ายที่ดูด้วนเนาะดินนะนะแบบว่าจะแบบยันเจ้บของทีเพิ่นปีน,นี้ปีนอีกปีนไปปีนมาบ่อยากให้มีปัญหาบ่บออยากให้มีปัญหาไปไว้แล้วหมดเเจ้าะเลยแบบว่าตัดสินใจง่ายไปอยู่บนไมน้อยู่บนไม้ให้บนไม้แล้วแม่ลุยโลดลุยโลดอย,ย,ย่ามันย่ันขาปีนี่มันคนปีนนีในนี่ก็ยังปีนเลยเอ็งเต้เลยอำนาจการบอกของครบชุด สิบปีก็ยังปีน,ป,นปีนกันมันมีปัญหาอยู่กับบ้านเออเอออยู่ไปกับบนอนบอลรับครับบอลวนอยู่นี่แหละก็อยู่โลดแล้วสบ,บายม่มีปัญหาอย่างไม่มีไฟบไไ่อไฟว่านอยู่ทาวร์อยู่ทาวรแม่นทันแล้ว พี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องทักทายสบายดีมีเรื่องอีกแล้วพี่น้องเนาะท่านมอเราว่าต้องการจะย้ายที่ดินเดี๋ยวนะพี่น้องต้องการย้ายที่ดินไหมาอาจารย์จ้เกิดอะไรขึ้นท่านมพนอพเนาะเรื่องท่านมอนี่คือว่าที่ย้ายที่ดินไหมพี่น้องเอ้ยพอเข้าใจแล้วคือการหรือว่าที่ดินนั่นเป็นน้ำผีบ่พี่น้องย่านผีบ่รู้ว่าอย่างไรน,น,นะคือว่ามีผีมีสางเนาะอยู่ฮะน,นะก็เลยเราต้องการย้ายตอนนี้ บ่านี่ก็ยังบ่ฮู้เหตุผลคักปานใดพี่น้องเนาะรอเบิ่งนํากันพี่น้องเนาะว่าเป็นจังไดไปไปเบิ่งนํากันดีเอ้าท่านหมอสบายดีสบายดีเอ้าคือได้ยินบ่าวบอสว่าสิย้ายที่ดินเป็นไนย้ายยงมันมีผีบ่ว่าเขาว่ามีผีบ่หรือว่ามันยากของเขาบอกเรื่องอะไรฮะมันบปรบงใสอยู่ไปกับมันสิบอกขักบ่แน่ยานบอกอืม และย่ายมาอยู่บ่อนปงใส่บ่อนบ่มีไผเว้าไผว่าให้อยู่ดีมีแหงเมิดทั้งหน้าทั้งหลังพู้อยู่ใครอยู่ดีมีแหงพู้เ็ดให้ใครอยู่ดีมีแหงไงมีแต่วความสุขความร่ำรวยความเจริญเอาเราได้เดบบวว่าเจ้ากบญาติไนะม่คอยัานเนะอลำบากใจบะลำบากใจแต่เจ้าถึงง่ายที่อยู่่างเล็งด่วนบ่นีเองเอาแล้ว หอมกว่าเก่ากับเอาเนาะเอาแต่ตอนนี้หอมได้สิบเมตรบนสิบคูณสิบเอ่าสิบคูนสิบกว้างเติบไปแล้วกว้างเติบได้สิบสิบคูณสิบอ,อยู่โดนลมหน้ากับโพถ่วมบ่อยน้ำไหลเลยบ,ม,บมมีบริบสุทธิ์นี่บริสุทธิ์โห่บริสุทธิ์ห้องบริสุทธิ์อย่างไม่จะทางละเห็ดลกเลยอยู่เลยปกโลกดีแล้วาท่านหมออืม ทั้งเอ่ยทั้งงานมันกับพ่ออยู่ปะร้ะอมฮะพร้อมทั้งเ,อ,เงอ่ยมันกับพ่ออยู่อืมอ้นี้จะหันวายุหอมันยากไอ้น,นี้จะมันยากวา่ะเราญานผีปะเราอะอืม่านผีสองมา้าญานมีปัญหามันบกคักมาแน,น่ปปัญหากับเจ้ากองที่เก่าเนาะอืมนี่บถดี้แหละคนเนาะอืม <c oughs> ถ้าเป็นอย่างแล้วจ้งเป็นนีนนขข่นท่นั่นนะบุ้งหรืกอการที่ไก้หรือว่าสีนั้นแต่กับบุ้งว่าทีไปโต่ออไรเนะเราะกินแล้วข้าวทันมองไหมกินแล้วแล้วกินจะจับาะแกะก,กินข้าวข้าม่วงน <c oughs> ะฮะเห็นยำคับมันแน่นนะเราเมื่อกี้กินข้าวหน่นจ้าก,ก้อนพอมันเบาไปน้ำอันนี้ก็มาเบาหน่ยแล้ว เบาแล้ว,ลลวเริ่มหันลนะเนาะแบบว,ว่ายู่ใช้ก็ได้นะเจ้านะเนาะเทมนได้อยู่นเนาะแาลว่าได้ระยะนี้ก็ต้องได้ดพักตัวลำพ่น้องก่อนแล้วลำลำลำูกลำํำหลานลำพ่น้องก,ก่อนใชะว่าอะไรก็อดเอาอเอาบอนแก่งแหงก็เมนโดกก็ปีกบ้างเผนั่นแหละวาใบบอลหนึ่งก็ยา อยู่ <You. S 2> พี่าขาบปนขาเป็นแขนเออโอชันช้ไม่ไพ่ดอกอยากเป็นแนวนี้เนาะงทันมึอืมค่อยบัมบัดค่อยย่งางไปแล้วค่อยย่งางไปอืมแรงนะข่าวเมื่อตอนเช้าหรือมามาแรงนะข่าวเมื่อออกนอนแนละ้วลูกได้แล้วนี่นี่นอนอ อยู่เฮือนนะนอนแล้วหลุกได้เขาคือหลุดภาษาบาเบาเลยนะออกรุดพอนลงมาแล้วคขาแล้วเบาแล้วนะกระโตเนี่ยเบาแล้วอืม <c oughs> เออหากะงอคอนะผู้เจ้ากงางอคอมคือนี่หากะยกคอได้อืมหากะยอคออะไรกันเออันนี้บอ,ออืมเออกเข่ากัลังขันกันเนาะอืมกำลังสิงงอคอแล้ว

ยี่ยนหมดเลยนยันไรได้เนี่ยยี่ยนหนึ่งกิจกรรมย่นสาดกับวันนี้ได้หอมเนาะจุยันมันมันจะเป็นมะเร็งมันไม่ใช่ยาเองแบบมันยาเป็นเพราะไรอืมจุยันมันมันเนาะมันแหงเบค่อยมันเนาะดิมันลอยแองลูกเวลาจ้างดีเนาะในสามเดือนอย่างไรงูเวเีลูกมันหรอกเป็นมันเองยางเอ๋อเสียนั่นนี่พี่น้องเอยเนาะมีคนเคยเสียชีวิตย้อนผีมาแล้ว เด็กน้อยอายุสิบขี่สิบห้าเขาเ่ามามว่าไปคุดโพนี่ชื่อว่าแม่นบอกแม่เลยมือผูกแขนเจ้านะคุดโพนี่ชื่อแล้วมันเป็นอะไรล่ะคุดโพนมามิมมาพยังบอกคุดคุดแล้วเป็นมา,นาพมาล้วพูดบ่ลเลยเป็นุ่นมาแพูดเลยขล้อเลยขลอเลยไปห้องหมอบระทันจากคนแข็งแหง้งเนี่ยบอกพุ่นดีดีอย่างยงยงเออเป็นนั่นก็เป็นนี่ หน่อยเอาเพื่นเพือนชาล้านเป้นก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นไหนเออจุูแรกเสร็จเพิ่นแล้วจุดแรกเป็นชาล้านเป้นแล้วแต่ผู้ใหญ่เพื่อนเพิ่อนเนีเฮ็ดเอาจังไม่เฮ็ดนน้อยเฮ็ดแล้วเฮาก็บไม่เฮ็ดได้เออเนาะกันบุญเจ้ามีอืมกัได้บุญบ่มีก็บบ่ได้ทั้งน้าทั้งในแล้วอืมแน่แล้วเอาแต่บุญเอาแต่เพิ่นที่เถีนเป็นไปอยู่ นอกกันนั้นนอกเห็นปลาน้ำง่ายเลี้ยงอย่างกันเนาะเลีเ้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเ,เลี้ยงผักปลูกมีสบ,บายมันอยู่นอกเลี้ยงหมูก็มูกกรบอกอันนั้นหม,มูกระไหม้มันปลูกผักปลูกมีว่ะพี่นออ้องปลูกผักปลูกมีกินแบบนี้เลยปลูกผัปลูกบริกินหักทั่วตม้มมันมีน้ำโขลกเผ็ดบ้านนั่นเด็กที่คอยปลูกแล้วหมกทั่วมักแตงขี้ไก่หมกแตงน้อย หมักแตงหมักทั่วผักกาดผักโบโฮดปลูกกินฮาโบปลูกิจกาน้ำไผ่บัานนี้ซื่อๆผลบวกเงินผมีกเงินไต้หัวหนึ่งใครหัวเพิ่นหมูเป็นบหมเป็นบหักพริกกับยังแกงฮะไอเสื้อจะห่าต้นของต้นพอดอกยปีดกินอืมได้โย่ผลฮับปุ้งมีกินอืมแอานะโอ้ยไปเยี่ยมยามเพื่อนน้องมายกันใช้เงินเบิดแล้วอืมเด้อเบาลิอืมหน่อยไปน้ำลังเด้อได้ได้ได้ไปเยี่ยมกันนะเบาลิยังไม่ได้แล้วอยู่ เทียมเหมือนลุงพ่อหนุ่มมาก้อนทุวาได้ข่าวว่ามักผู้สาวโอ้อย่าไปอิงมาละเฮือนนแล้วขมึงมาละเฮือนนแล้วขมือมาหาเอ้ยคอยละเฮิร์นมาเลยจ้าบอจักบ่วจักของมาขมึงเรามาเรามากมาไปว่าไปนี่อื่นเราเราก็ไปรอรอ่ามามาขมือเราแล้วก็ว่าไปวันนั้นอย่าแล้วเนาะอย่าแล้วคนเสียใจดูเสียเส็ดแล้วนั่นก็ได้อืมเสียักแล้วมากินเหล้าเลยบ่บ่อยเนาะ กินเลาแบบนั้นเพได้ดอกไ้ได้ไผู้ชายก็บ่ได้ดอกผู้ชายก็บ่รอดบเคนกินเหาเนเพิดก็เิดแล้วแมเพิ่ดเวเจ้าชายแมเพิดปกปกติอืใส้แปนเพิดทางไหนก็คือยามมนแลวเส้นป่ายไได้เหนเิดกันแสงแดงเนาะกลางคืนบูชเนาะกลางเว้นผชายวะกลางคืนกลางคืน <Netz ank j als> <UNKNOWN> จำเล็กน้อยเนาะจำเล็กน้อยกำลังมันยังกะกำเเมนโดกกำลังก็จกะก็เจาะแล้วก็เเมนโดะก็ดีถ้าเอ่ยพวกนี้ได้เห็นดีบ no ่เ <ing> ห <at justice> ็นดีอยู่เอื่ยพวกนี้เขากระบาดย่างกระเด็นโมยูน้ำผีอืมกระเด็นโยนผีเขาจะพยักคอเขาเพคนญาติผีเนาะืคนญาติผีห่วงเนาะอืมทรวงน้องห่วงนุ่งเลยอืมคนญาติผีญาติผีฮักเขารู้เนาะอืม เจ้าเองได้ญาตอยู่ปะ่ะเออเฮ้ว่าสิพ่อ่านล่ะลักที่ญาตนั่นน่ะของเฮอนคนหอบมาแล้วเจ้านังบุรีขึ้นย่านอืมเจ้าจังไงแตคนบ่ย่านิอย่างเนาะบ่ย่านิอย่างต่พี่บ่เห็นนี่เธอจะเกิดมาเนี่ย คนกับโบรานเฮาบริสุทผิดผี่ยังลกมาปีจงท่า,านชาวาเจ้าคุณขางจะอยากสวย <c oughs> วิทย์แล้วบ้านสองพันชาวานี่เนาะออยัน,น,นวิทย์แล้วอันบ้านในความสวยนะถ้าคอยก็ให้วิทย์ได้ถ้าคอยก็ให้วิทย์เบิร์ตสองคำสองฝ่ายทั้งหน้าทั้งหลังให้อยู่ดีมีแหงเหมือนให้หาหนาค้ำให้ได้แล้วบ้านาค้ำให้ได้บ่ให้มีความสวยบ่ให้มีความเจ็บความป่วย ทั้งนาทางหลังทางไก่ทางไก่ให้มีแต่ความสุขความร่ำรวยทั้งเอฟซีผูุ้่ชอยเนะาะท้งเอฟซีผู้ผุ่ชอยก็ด้ให้พลั้ทงผู้บ่ญชอยก็เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้ให้อยู่ดีมีแห้งบ๊สุขทุกคนบ๊ได้แ่นว่าแนวอื่นเนาะมันได้เป็นอนะไอืมคนเฮามันก็ต้องสู้กันไปอืมนั้นเลยเป็นเนละยไพระจะเป็นมันเป็นเลย มันเป็น,นมันก็ขาดขั้นตอนแบบนี้แล้วกว่าจะค่อยหายไปพญานเราขาดไปอดขัดมันเป็นอ,อดปีมันเป็นอ,อดเดินมันเป็นกับบริตีเดินทานเผื่อเรามันเป็นที่อ,อืนฝาด,ดีดินกับบุตรเนาะจะว่าประทาน,นหมอคนทฮา คนเฮานี่มันต้องสู่นะท่านได้ที่ดินนล้วท่านแข็งแห้งเลมันปลูกพักปลูกมีไว้กินบอกแผนจ้ะบอกทั่วบักแตงข,ยยขยยี้กายมักแตงน้อยจะต้องปลูกอยู่แล้วมันบอกอปลูกมาแล้วคนมักปลูกอยู่ปะจ๊ะปลูกแล้วของตัวเองบอปลูกปลบริกินมีน้ำหดเขาเอิ้นว่างมาขี้ห้อนใต้โหช่างใครขี้เพื่อนเพื่อนเลยอืดแต่เนื้ออืดขยุนี่แนื้ออืดกะห่าหมัวกะเฮาหมูกะเชี่ยวกะเฮา แม่นได้เนาะอืมอือยู่ใส่กัอยู่ได้แอแนม่ผู้ใ,ใหญ่เพิ่นเมตตาเนาะอืมได้ตามผู้ใหญ่ที่เพิ่อนซอยนะเพิ่นบ่ได้เบิ้งดอกว่าเจ้านะทําเพิ่นว่าเจ้าว่านอนเว้นโบว่าจนะเพิ่นอีต้นในความเป็นมนุษย์ด้วยกันละเพิ่นอยากซอยคนเฮามันเสียรัก เป็นว่านะแน่น้วอ๋อเป็นฮักแพงเหมือนกันจ้ะอืมเจ้าก็ดีใจบ่ดีใจอยู่เกิดมาบ่เคยพ่อเคยเห็นพ่บอบ่เคยพบบ่เคยเห็นสอดเช้อเดือดจานห้บ่บ่เคยพบบ,ยพบ่บเ,คบบเคยเห็นเกิดมาชาตินี้เวลานี้ได้พบเจอพ่ออนะก็ก็ดีใจหลายให้เพิ่นมีความสุขให้เพินพ่นร่ำเพิ่นรวย ให้เหือแดงแห้งมากตลอดไปให้อันให้เบิ้งแงองืงแบบนี้ให้เป็นโฮโพโฮมไซอื้ให้เป็นโฮมพโฮมไซให้เาะให้ปูกถุกยากเบิดทุกคนเนาะเอบิดทุกทุกคนพอแม่แต่เฮาดอกอืกจันจ้าเพิ่นได้บุญอยู่แล้วเพินพ่นผู้เพิ่นช่วยนะเพินพ่นไม่ได้วางยังนอกจากให้ผู้ผู้ที่เพิ่นช่วยนะยู่ดีไม่แห้งแล้วก็ S 2> <S 2> บ่ให้มีความทุกข์ความยากอืมเช้าๆอืมแต่ว่าบ่ได้ซนะอืมก็บ้านนั้นแหละบ่ให้ทุกข์ให้ยากบ่ให้สว่างจิตสว่างใจบ่ให้มีคนทุกข์คนยากปานใดนะจะคนช่วยได้เนาะเป็นคนช่วยได้แบบบ่คิดว่าสิรอดมาได้เนาะยังรอดเนาะจากเนาะโอ้ชั่นบุญยังมีอองบุญยังมีนั่นแหละท่านมองบุญมาว่าใครแล้วว่าพอตายคือเมื่อนั้นล่ะอันนี้จ้ารอดแล้วล่เรา กินจอมปลดจ้บบกกะว่าคนใดแล้วเราอ่ะแม่นแล้วบ่จะว่าเออแม่นแล้วว่ะยู่ในห้องนี่คอยถามว่าบ่เป็นเปย์เป็นรอยกนเป็นเปย์เป็นรอยจะติ่งคนใดได้เห er ็นความลาวเนาะเออไม่เป็นความเพิ่นบ่จักของพยายามบมบัดเพิ่นเพิ่มบอกว่าพยายามุกย่างเด้อบ่เออลูกย่างบมบัดมันย่างย่างจะนีดกับย่างน้อยนอนย่างน้อยๆนอนนอนให้ย่างขึ้มือได้เอเอ็นเขาจ่องนี่เราบบ่ได้เคลื่อนไหวเนาะบ่ได้เคลื่อนไหว แบบต้นไม้แล้วมันทบไปใช้มันก็ลอยไปหันลอยไปหันแล้วมันบวกลูกแล้วมันมีผัวลูกอืเอาคั่มเหมอนกันลูกนะอนี่คือการแบบเดียวกันแล้วเนาะเออย่างไปน้ำอบไใช้ก็นั่นนล้เนาะแต่ก้อนนะพี่น้องเยเนาะมีแม่ผู้หนึ่งเพิ่นเป่ารีเป่าดอกเพิ่นว่วาขาท่านหมอมีเพื่อนมีชาด ดูดีไม่แห้งหรอเพิ่นว่าสิลงทุนยาให้เพิ่นว่ะให้ท่านหมอไปนั้นไปชักยาเอาเงินคุณอ่าเพิ่นว่าบาดได้เชอนได้ชาญเดี๋ยวสิโทรหาเพิ่นเนาะเพิ่นยังสิเมตตาเฮาอยู่บ่กันเพิ่นว่ายังเมตตาอยู่ก็ดีีเนาะถ้าเพิ่นเปลี่ยนใจแล้วเฮานี่ก็เฮาก็บ่ช่างสิว่าเนาะบ่ช่างสิว่าเฮาก็แล้วแต่เพิ่นไดแล้วแต่เพิ่นคนเฮาเนา้อ ก็เพื่นเมตตาเฮ้ากันอยากซรอยเฮ้าดีใจดีใจนำะคนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้เนาะอืมอืมจักไผพิษไปถือแล้วเรื่องอันที่ดินนี่เนาะอืมเฮาก็ต้องรอเบิง่งสาแข้งแล้วว่าเรามีโฉนด,ดอืมคือเลามีโฉนดนี่บ่แพ้่เล่าเ่ออว่าบมแพ้่กันเขาเอาออกเขาเปลี่ยนดินให้อะไรก็ดีเบ่ เนะปลี่ยนี่จานย์ใถมเลยอ่ะบุญผีเนาะซึ่งบมีผีซึ่งบุญีไฟเล่าเปลี่ยนดินให้กูบองยอเปลี่ยนแล้วเราเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเราให้เปลี่ยนไปอยู่ก่อไปบ้านทางก่อไปบ้านคักอยู่ได้ก่อนคักันแล้วอยู่ก่อทางก่อมันดินเพียงแล้วก็มันม้ตัดห้องแล้วก็เราต้องเสี่ยงกับอันทังทางผีทั้งช้างอีก อ,อันนี้ทั้งเขาเชียงทั้งตะของดินเก่าทั้งผีพร้อมอืมจะเหยียบเชียงบ่โมเชียงแล้วอยู่ตรงไหน็อยู่เนาะอ,อ,อืมคะแนนได้นะคะแนนได้มีบนยูบนเช่าละ่ะสบายดกโอ้ยถ้าปลาจ่อยปลาจ่อยปลาปลามาไหมฮ้อนกว่อ้อฮ้อนปลาหมาเนาะฮ้อนผลว่าะนะสีโซหายปลาจ่อยแล้วเนาะ คือบ่ามาบ่จอเบาวอันนั้นเลยเบา,บายังเปนแพ<ผ>ทน้อยบ่ายามาไกลเลยเลยผึ่นค้าไปนั่นได้ผึ่นทางคุดนั่นคุดนี่ที่เฮ็ดเฮือนเพินเ่นได้ถมดินได้เออติดภารกิจนะจีเฮ็ดเฮือนเพิ่นยังนี่มีเฮือนอืมกอบตีเพิ่นแล้วนเนาะเพิ่นออกแถวใกล้อืม ชีวิตเหะออ<ม>ายุท่านหมอนี่เราบบดเรื่องมากที่ดียอยูใช่ก็เพราะยู่ขอเพียงแต่นั่นเนาะพ<ม>อเพียงแต่หมอจันท้์ขอเพียงแต่พินเมเตตาเขานกอจันทร์่นเมเตตาเจ้าปื้มปื้มใจว่จันเออพื้นอย ปื้นตื้นตันใจแห้งหมดตันใจแห้งคนมีจ่าเขาคนมีจ่าสงสารเขาอย่างนี้เนาะบอสว่าอยู่หลังกูใหญ่ก็ได้เหยื่อฟันเนาะถ้าเป็นดินดิเป็นดินดิขามองหน้าเนี่ยบอสเอาฮะเอาเพราะว่าเขามาสักคืนตุนาไปลงเธอซักคืนซักย่ามันหมอมามันสบายม้ขังอยู่ในตัวเหตุเออ หาคูณพุกสมุนเทือดเงินดินเอาเอตดยนจําได้เอานะบ่ตีบ่ทานนะอยนะต้องถามว่าวัดเนาะกันสมมติว่าเพื่นผู้ใหญ่เพื่อนเพื่อนดินนี่เพราะว่าเขาเฮ็ดเพื่อเดียวเราเพาะเราต้องเปลี่ยนผ้ากระจัดที่ปี้อชาปีจําได้ปีอย่างนี้อยู่แล้วแล้วเลยจะเดินไปประเดี๋ยวมั่งในเพศอนไรดอกหยังอะไรครบหมดเลยเม่นแล้วเดินดินบัดก่อนมันแลี่ยวลอด แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเมตตาเออฉัแต่เพิ่นว่าวว้าเฮาเห่าในน้องว้าวว้าว่าลินเห่าว่าลินเฮาว่าเอาแต่เพิ่นเมตตาสงสารเพิ่นสิเฮ็ดบ่ได้ให้ก็เอาได้ก็เฮากันนอนคนเดียวอยู่แล้วเนาะคขนลูกจะไปยู่น้ำกันลูกไปอยู่น้ำออกมาแน่นอนลูกขึ้นมีบ่ลอยู่อือขอดีบ้างอยู่บ่เหรอมาจะเป็นคนขี้่ไอชับไอกับมาบ่อายอายพอหม้อไอตะกามหม้อายได้พอองคตุกี้ก็ได้เงินกับให้เยอะลูกเธอสี่ห้าชิป เออสามพันหกพันขายให้ลูกนะต่ไ่ได้อกี่ทีลูกเนาะบอแพงอยู่ลูกลูกเฮาโชคลูกเฮานะนี่ลูกเฮานี่ลูกเฮามันเป็นยังน้อยแน่บบบนี้เหายไปบนวายไรแบบยานหมูเ่าวยานยานหมูเ่ากับลูกเฮาแน่ยานยานลูกอายพ่อยานลูกอายว่าด้วยยานลูกอายอะยานลูกอายนะก็มันนี่ ชีวิตของคนบ่ธรรมดาเนาะอเด็กกี้ค่อยลูกมาได้เด็กกี้เนาะม,มาในตอนระยานี่ค่อยลูกได้นั่งได้ว่าหมดอาว่ามันเมันมันสามเดือนเนาะทุกอย่างได้ถามันขอยลูกินกลางหมดอาดปรร้อยสามโอ้<า>อค่อยว่าบอกเกินอันอันอีกเดือนหนึ่งใช่เจานะ <laughs> ้าเนาะยาวยาเนี่ยแล้วก็จะว่าทุกอ,อ,อ,อย่างเนี้ยขอยไปเอาย่าเงี้ยได้ฮะเอาย่างเขาพิสูจน์เขาไป หอกองสางเน้่นาอทันหมดหอก็องยางอยู <inaudible> uh ่บำบัดอยู่แล้วตัวอีกงานเล็อยังกับตั้อกงนเลบโลกเคงช้ะพานาตัวคจลระเจ้าคนเมาคนเมา